ผลงานของโชเซ่ มูรินโญ่ที่เก้าอี้ร้อนนั้นอาจจะทำให้เขาไขก๊อกย้ายไปคุมทีมฟุตบอลทีมเดียวที่เขาเชียร์ หลังโรม่าเสียฟอร์มบุกไปโดนทีมเจนัว น้องใหม่ถล่มยับ หนึ่งประตูต่อสี่ ในศึกกัลโช่ซีรีเอในนัดล่าสุด พร้อมทำให้ทีมของ The Special One ร่วงไปอยู่ที่ สิบหก ของตาราง โดยมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้น ถือเป็นการออกสตาร์ทฤดูกาลที่ย่ำแย่ที่สุดของสโมสร ในยุคที่ซีรีเอชนะได้ สาม แต้ม และยังเป็นการออกสตาร์ทที่ย่ำแย่ที่สุดของมูรินโญ่เช่นกัน โดยทุบสถิติเดิม เจ็ด แต้มจาก หก เกมแรกของซีซั่น สมัยคุมเชลซีในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก เป็นเหตุให้เจ้าตัวเก้าอี้ร้อนอาจจะต้องหาทีมคุมใหม่ แม้ว่าเจ้าตัวจะพาทีมโรม่าได้เล่นนัดชิงถ้วยยุโรป สอง ฤดูกาลติดกันจากยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาลที่แล้วและยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง โชเซ่ มูรินโญ่คือหนึ่งในผู้จัดการทีมที่แฟนๆทั่วโลกยอมรับ โดยเขาคุมทีมใหญ่ๆมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ปอร์โต อินเตอร์มิลาน เรอัลมาดริด เชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และล่าสุดกับหมาป่าแห่งกรุงโรม โรม่า แต่นอกจากเรื่องผลงานล่าสุดที่ไม่สู้ดีในการคุมทีม เรื่องที่หลายๆคนน่าจะสงสัยกันว่า แม้เจ้าตัวจะคุมทีมมากมาย แต่เจ้าตัวล่ะเป็นแฟนทีมอะไร ล่าสุดเทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสวัย หกสิบ ปี ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าเขาเป็นแฟนบอลของเรอัลมาดริด ทีมที่เขาเคยคุมทัพให้ในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสาม ผู้คนอาจจะรับรู้เรื่องราวของผมในมุมที่มันแตกต่างออกไป โดยพวกเขาไม่รู้ว่าผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกสโมสรที่ผมเคยทำงานด้วย ครั้งหนึ่งมูรินโญ่เคยกล่าวผ่าน คอเรเลียเดโลสปอร์ต อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะแฮปปี้กับทุกๆทีมที่เขาเคยคุม แต่หากถูกถามว่าเขาเป็นแฟนของทีมทีมไหน เจ้าตัวก็ตอบอย่างไม่ลังเล และจะเป็นไปได้หรือไม่ที่เจ้าตัวอาจจะไปแทนที่ของคาร์โล อันเชลอตติ ที่จะย้ายไปคุมทีมชาติบราซิลเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล ในการไปคุมทีมราชันชุดขาวอีกครั้ง หากถามว่าผลงานของโชเซ่ มูรินโญ่กับเรอัลมาดริดเป็นอย่างไร เจ้าตัวใช้เวลาคุมเรอัลมาดริดอยู่ สาม ปี คุมไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นัดในทุกรายการ โดยพาทีมเอาชนะไป หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นัด เสมอ ยี่สิบแปด นัด และแพ้ไป ยี่สิบสาม นัด โดยพาทีมคว้าแชมป์ลาลีกา สเปนิชคัพ และสเปนิชซูเปอร์คัพอย่างละ หนึ่ง สมัย